สวัสดีครับ ผมอาจารย์นฤศรมังกรศิลานะครับ เนื่องด้วยสภาวะเศรษฐกิจและสังคมณปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้ธุรกิจทางด้านอาหารนะครับ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มนะครับ แล้วก็วิธีคิดในเรื่องของการจัดทำอาหารขึ้นนะครับ เกี่ยวกับทางด้านผู้สูงอายุ แล้วก็เกี่ยวกับผู้ที่รักสุขภาพนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ วาสนาขวยเขินครับ ผมอยากรบกวนถามท่านอาจารย์ครับว่าแนวคิดที่เกี่ยวกับเรื่องของทางด้านอาหารที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ผู้ที่ดูแลสุขภาพณปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอกล่าวนำนิดนึงว่าอ่า ปัจจุบันนี้นะคะผู้สูงอายุในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วเราก็ต้องมามุ่งเน้นในเรื่องการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุเนาะเพราะปัจจุบันเนี่ยคนก็จะทำแค่ร้านอาหารสำหรับบุคคลธรรมดาทั่วไปโดยไม่ได้มุ่งเน้นตรงนี้ต่อ่ไปนี้เนี่ยนะคะจะต้องมุ่งเน้นการทำอาหารผู้สูงอายุเนี่ยนะคะจะเน้นในเรื่องของสุขภาพมากขึ้นนะคะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราทำอาหารขึ้นมาอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นผัดสปาเกตตี้เนี่ย
ครับ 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 ใช่ ใช โอเคครับ ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของสุขภาพแล้วเนาะ
ครับ
ทีนี้เราก็มุ่งเน้นในเรื่องของการเติมพวกอาหารไทยเนี่ยอาหารในเรื่องของฟิวชั่นเนี่ยเข้าไปนะคะอย่างเช่นว่าสปาเกตตี้ก็เป็นสปาเกตตี้ผัดเขียวหวานสปาเกตตี้ผัดขี้เมาซึ่งเน้นวัตถุดิบของอาหารไทยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
อืม อ่า ครับ ก็คือเหมือนประมาณเป็นอาหารในเชิงฟิวชั่น
อ่าใช่ฟิวชั่นด้วยอ่าแล้วก็ยังมีอ่าคงวัฒนธรรมของอาหารไทยด้วยค่ะ
ที่ที่เข้ามาประยุกต์ ของคนไทยด้วยก็คือจะเป็นมุมมองที่อาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจอาหาร
อ่าด้วยค่ะ
อ่าที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็เอาอาหารสุขภาพเนี่ยเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะมาเกี่ยวข้อง
อ่าเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็อาจจะเป็นการเรียกกลุ่มเป้าหมายคนที่เป็นผู้สูงอายุ
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็คนที่อ่ารักสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะไม่ใช่มุ่งเน้นแต่ขายพวกวัยรุ่นอย่างเดียวนะคะอันนี้
โอเค แต่ก็คือความความทันสมัยในเรื่องของตัวอาหารนี่ก็ยังมีอยู่
ใช่ค่ะ
ก็ผมอยากจะให้ท่านอ่าพูดเกี่ยวกับเรื่องทางด้านคุกกี้
อ่า
ช็อกโกแลตชิพสักนิดหนึ่งครับ
อันนี้อันนี้อันเนี้ยค่ะอยากอยากจะพูดอยู่นะคะว่าเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยค่ะบางทีมันมีกลุ่มวัยรุ่นด้วยนะแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยก็อยากทานนะคะแต่คิดว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นพวกนมเนยซึ่งมันมันไม่ดีต่อสุขภาพไหม
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเราเอาพวกอาหารที่เป็นสุขภาพเนี่ยเข้ามาผู้สูงอายุก็สามารถเลือกทานได้นะอย่างเช่นคุกกี้
ใช่ครับ
choc chip เนี่ยค่ะ choc chip เนี่ยปกติวัตถุดิบหลักๆก็จะมีแค่เม็ดมะม่วงกับลูกเกดทีนี้ถ้าเราอยากทำเป็นสุขภาพตอบโจทย์กับผู้สูงอายุเนี่ยเราควรจะเพิ่มอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นพวกลูกเดือย
ครับ เรื่อง อ๋อ ลูกเดือยเข้าไป
งางาดำนะคะเข้าไปหรือว่าในเรื่องของเอาวัตถุดิบอื่นๆเนี่ยเข้าไปได้อย่างเช่นข้าวโอ๊ตคอนเฟกอย่างเงี้ยค่ะเข้าไปได้อันนี้ก็เป็นสุขภาพและถือว่าสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุสำหรับเด็กก็ทานได้แล้วก็วัยรุ่นก็ทานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเนี่ยสำคัญนะคะ
ครับผม อาเข้าไปเกี่ยวข้อง ครับ อา ใช่ ครับ แต่ท่านอาจารย์นี่ถือว่าเป็น อ่า ต้นแบบของคุกกี้ช็อกโกแลตชิพของโชติเวชเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ถือว่า
ค่ะ
อ่า เขาเรียกว่าคง คงเรื่องของตัวคุกกี้ในความเป็นไทย
ค่ะด้วย
แล้วก็ผสมผสานอ่า
อ่า
ทางด้านตะวันตกไปด้วยอันนี้ก็ถือว่า
ด้วยค่ะด้วยค่ะ
อ่า ตอบโจทย์ในเชิงธุรกิจอาหาร ณ ปัจจุบันพอสมควรในเรื่องของตัวนี้
ค่ะ แต่เราก็ยังคงเป็นวัฒนธรรมอยู่นะคะหมายถึงว่าวัฒนธรรมอย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าวัฒนธรรมนี่นี่ก็คือยังคงเป็นลักษณะของอาหารอยู่ด้วยอย่างเช่นเอาตัววัตถุดิบของไทยมาใช้ด้วยค่ะ
ครับ โอเค อาหารไทยอยู่ อ่า ที่เกี่ยวข้องกับไทยใช่ไหมครับ ลูกเดือยอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ อ่าอย่างเงี้ยค่ะได้เลยค่ะ
เข้ามาคือ
อ่าหรือเมล็ดแตงโมเมล็ดฟักทองก็ได้นะคะถือว่ายังคงอยู่ในตัวของวัตถุดิบของเป็น
อ๋อเมล็ดฟักทอง อา
อาหารไทยอยู่นะคะ
ครับ แล้วส่วน ส่วนเรื่องของแนวโน้มทางด้านอาหารที่เกี่ยวข้องกับ อ่า เรื่องของธุรกิจอาหารใน ในอนาคตที่ อ่า ตอนนี้พอ พอมีเรื่องของการใช้พวกแอปพลิเคชันอะไรเข้ามานี่ตอนนี้
อ่า
อ่า ท่านอาจารย์มีมุมมองอะไรที่เกี่ยวข้องอะไรตรงนี้ไหมครับ
อ๋อนี่ สำคัญเลยค่ะเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันตอบโจทย์นะคะณปัจจุบันเพราะคนปัจจุบันเนี่ยจะไม่ค่อยออกไปทานนอกบ้านแล้ว
ครับ ครับ
ก็จะมีการสั่งนะคะทางแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยอันเนี้ยถ้าอ่าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อาหารเนี่ยนะคะอย่างที่บอกแล้วว่ามันยุค
อาใช่ครับ เพิ่มมากขึ้น
สี่จุดศูนย์ศูนย์
สี่จุดศูนย์
เนาะมันต้องตอบโจทย์นะคะอย่างสมมติยุคผู้สูงวัยมากขึ้นเนี่ย
ครับ อา
ก็ต้องมีอาหารพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ อย่างอย่างที่ท่านอาจารย์เคยเล่าว่า
นะคะ
ลูก ลูกของท่านอาจารย์เคยสั่งพวกอาหารสุขภาพผ่านแอปพลิเคชันด้วยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะ ก็ยังบอกเลยว่าเอ๊ะทำไมเราเราเป็นผู้สั่งทำไมเราไม่เป็นผู้ผู้ผู้ขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่ง
<chuckles> อาผู้ขายเองบ้าง เพราะว่า ณ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าช่องทางในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันหรืออะไรต่างๆในการขายเพื่อไม่ต้องเปิดหน้าร้านนี่ผมว่ามันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ค่อนข้างดีใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่อันนี้ก็ก็ดีอะค่ะสำคัญค่ะ ก็อาจารย์อยากจะบอกเลยว่าอะไรที่มันเป็นยุคยุคทันสมัยหรือสี่จุดศูนย์ศูนย์
อา
เนี่ย
ครับ
เราต้องพยายามปรับตัวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของในด้านของอาหารเนาะในเรื่องของการบริการอาหารซึ่งซึ่งจะมาให้ลูกค้ามาทานที่ร้านไม่ได้แหละ
ครับ ครับ อาใช่ครับ
จะต้องมีการบริการนะคะในเรื่องของ
อา ไปถึงที่แล้วตอนนี้
อ่าใช่ค่ะอันนี้คือการตอบโจทย์ที่ถูกต้องเลยค่ะ
ครับ โอเคครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์วัฒนา
ค่ะ ค่ะ
ขวยเขินมากครับ ในส่วนแรกนะครับ เราได้รับองค์ความรู้ที่สำคัญเกี่ยวกับ อ่า ธุรกิจทางด้านอาหาร แล้วก็มุมมองทางด้านอาหารที่มีการผสมผสานระหว่าง อ่า อาหารตะวันตก แล้วก็อาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับ แล้วก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ เทคโนโลยีนะครับที่เข้ามาเพื่อพัฒนาธุรกิจร้านอาหารให้มีความ ทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้ธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยพัฒนาให้มีแนวโน้ม ในเรื่องของในเชิงพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ต่อไปครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงที่สองของ อาการพูดเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันทางด้านธุรกิจอาหารในยุค Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับ โดยที่วันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์เกษมขเสมพุทธเรืองศรีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ วันนี้ผมจะมาอาสอบถาม
ฮะ
ผมขออนุญาตเรียกเป็นพี่เสมแล้วกันนะครับ
ได้ได้ได้
ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องอามุมมองทางด้านการแข่งขันในธุรกิจร้านอาหารในยุค
ฮะ
สี่จุดศูนย์ เนี่ยครับ ว่าในมุมมองความเป็นมาทางด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่เกิดขึ้นมาในยุคก่อนจนถึงณปัจจุบันนี้ พี่เสมมีมุมมองยังไงบ้างครับ
คือถ้าจะมองในแง่ของ คือของผมจะเป็นในแง่ของทำแอปอะไรต่างๆใช่ไหมคือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะเปิดร้านอาหาร
ครับ
มันก็ ไหนจะเรื่องของการโปรโมทต้องทำป้ายตัวใหญ่ๆ
ครับ ครับ
ไปแปะอย่างสมมติอย่างแถวบ้านในในหมู่บ้านเองอาจจะมีครัวน้าแดง
ครับ
ก็จะแปะป้ายครัวน้าแดงอยู่ท้ายซอยแต่เดี๋ยวนี้นี่คือแทบจะไม่ต้องไปแปะป้ายแบบนั้นเลยถ้าสมมติอาหารอร่อย
นั่นแหละ โอเค ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนมากินมาชิมแล้วรู้สึกชอบไปโพสต์ลง
ครับ
Facebook โพสต์รีวิวลงใน YouTube อะไรต่างๆ
ครับ
มันก็จะช่วยในเรื่องของการโปรโมทได้อย่างหนึ่ง แล้วก็ถ้าเป็นสมัยก่อน เวลาทำร้านอาหาร
ครับ
ไหนจะขายอาหารหรือว่าเวลาที่มีคนจะมาสั่งเพื่อจะออกไป เอ่อ คือกินข้างนอก
ครับ
ก็เราจะต้องเซตเรื่องของมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถขนส่งอะไรต่างๆต้องเตรียม
อื ม ใช่
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือไอ้เรื่องพวกต่างๆเหล่านั้นเนี่ยแทบจะไม่มีละเพราะว่ามันจะมีเรื่องของแอปมีเรื่องของเทคโนโลยี
ครับ อื
มาช่วยเพราะว่าเราก็แค่ทำเรื่องของร้านอาหารทำคุณภาพอาหารให้ดี
ม ครับ ครับ
แล้วก็มีการโปรโมทออกไปแล้วหลังจากส่วนตรงนี้ไปก
ครับ
็คือใช้บริการไม่ว่าจะเป็น ไลน์แมน
อา ไลน์ แมน แล้ว ก็
Grab Grab Food ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็จะมี Food Panda อะไรต่างๆเยอะแยะเลยที่จะมาช่วยหรือว่าจะมารองรับ
ใช่ อา ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของระบบ Outsource ในทางด้านธุรกิจร้านอาหารแต่มุมมองในเรื่องของ
ในเรื่องของ บริการ ใช่
อ่า พวก E-money หรือว่าการรับชำระตอนนี้ก็ในมุมมองพี่เสมนี่ถือว่าโอเคไหมอะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่ คือจริงๆ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของ e-commerce ในสมัยก่อนเนี่ย ก็จะเริ่มจากในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น home page หรือว่า landing page
ครับ
landing page หรือ home page ก็คือเวลาที่คน search จาก Google มาเจอหน้าแรกเลย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมาลงที่หน้า home page หรือ landing page จากนั้นก็จะมีเรื่องของ
ครับ
เอ่อ category ต่างๆหมวดหมู่ของอาหารเช้าอาหาร
ครับผม อา
ที่เป็นยำที่เป็นผัดที่เป็น
ครับ
น้ำแกงที่เป็นแกงเผ็ดต่างๆแล้วถึงจะเข้ามาหน้า product list
ครับผม
product detail แล้วก็ถึงจะหน้าเข้าไปในหน้าของ
อา
ตะกร้าแล้วถึงจะเข้า flow check check out
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมี payment gateway แต่ปัจจุบันนี้ตรงนี้นี่คือถูกถูก
อา
ต้องบอกว่าถูก bypass ไปได้หมดเลยเพราะว่าปัจจุบันก็มีพวก
อา ครับ
Blue Pay
อา ครับ
Line Pay และ Bit Line Pay ต่างๆ ใช่ไหมครับหรือ
อา ผู้รับชำระอะไรต่าง
ใช่ Pay ต่างๆ
ๆ ใช่ไหมครับ?
คิว อาร์ Pay
ครับ
หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับบัตรเครดิตอะไรต่างๆ
ครับ
สะดวกโดยที่
อา
ร้านอาหารแทบจะไม่ต้องรู้ในเรื่องพวกนี้เลย
ครับ
ก็คือ
แต่ก็ถือว่าในมุมมองของพี่เสมนี่ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งในเรื่องของ ถ้าใน ในมุมมองธุรกิจ สี่จุดศูนย์ นี่ถือว่าใช้ได้ไหมครับในระดับ
ใช้ได้ใช้ได้
ก็
คือคือต้องบอกว่ามันมีความยุ่งยากซับซ้อนน้อยลงในเรื่องของการที่จะเข้าสู่เทคโนโลยีอะไรต่างๆมันง่ายขึ้นแล้วก็ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือแต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจหลักๆอย่างธุรกิจร้านอาหารเอ่อมันก็จะยังคงมีเรื่องของเว็บไซต์ที่เขาจะต้องต้องมี
อาครับผม เค
flow ต่างๆ workflow ที่ที่ที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่อะฮะ
ครับ อา ครับ
ว่ามันก็จะมาเข้า flow ของมันจะมีสอง flow flow ที่เป็นการลงทะเบียน กับ flow ที่เป็น
ครับ
check out เพื่อชำระเงิน
อา ครับ
ใน flow check out ชำระเงินมันก็จะมี payment gateway เนี่ยแหละครับก็คือจะเป็นเรื่องของบัตรเครดิตหรือว่าเดบิตอะไรต่างๆ
ครับ อา ต่าง ๆ ที่เข้ามา
ที่เจ้าของธุรกิจต้องไปเซต
ครับ
แต่ว่าบางเอ่อคือธุรกิจ เอส เอ็ม อี บางร้านอาหาร
ครับ
ปัจจุบันเขาก็มีเพจที่เป็น Facebook
ครับผม
แล้วก็พอเวลาคลิกสั่งซื้อคือใน Facebook มันก็จะมีปุ่มให้คลิกสั่งซื้อ
ครับ
พอคลิกสั่งซื้อเสร็จมันก็จะกลับเข้ามา
อาที่ที่
หาหน้าเว็บไซต์หลักของ
อา Landing Page
ร้านอาหารเพื่อจะมาเข้า workflow ที่
ที่ในเรื่องของการการจ่ายเงินในเรื่องของ
พาไปสู่ การชำระเงิน
แล้วก็
ใช่
แล้วก็ไปสู่เรื่องของการส่งต่อไป
การส่งใช่
อันนี้ก็ถือเป็นมุมมอง
อันนั้นอาจจะเป็นทางร้านเขาอาจจะมีการจัดส่งของเขาเอง
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ได้มีเรื่องของการจัดส่งเองก็จะต้องไปอาจจะเป็นพันธมิตรกับ Food Panda หรือเป็นพันธมิตรกับ
ครับ
Grab หรือจริงๆถ้าเป็น Grab นี่เราแค่สั่งใน Grab ก็ได้เลยใช่ไหม
อาใช่ๆ
โดยที่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นพันธมิตรแล้วเดี๋ยว Grab เขาก็จัดการไปหน้าร้านไปอะไรต่างๆให้เสร็จสรรพเลย
ใช่ คือในมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง คือเรื่องของไอ้พวกโพรโมชันอะไรต่าง ๆ นี่มีความรู้สึกว่ามันน่าสนใจไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่า
ณปัจจุบันนี้ที่อย่างมีอยู่เจ้าหนึ่งที่แบบซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง อย่างเงี้ยครับ ซึ่งซึ่งค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรในเรื่องของการสั่งอาหารเนี่ย
อ๋อ
ก็อย่างถ้าในกลุ่มของ foodpanda อย่างเงี้ย
ฮะ
ที่ ที่ตอนนี้ก็เริ่มดึงลูกค้าเรื่องของการใช้โพรโมชันอะไรเพิ่มเติมเข้ามานี่ก็ถือว่าโอเคไหมครับ
ก็
สำหรับมุมมองของพี่เกษม
โอเค เพราะจริงๆเพราะจริงๆแล้วจะบอกอย่างนี้ครับว่าโดยปกติทั่วไปถ้าสมมติว่าค่าขนส่งอะไรต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นมา
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นภาระของผู้ที่สั่งซื้อผู้บริโภคอาจจะต้องชำระแต่ว่ามันไม่ได้จบอยู่แค่นั้นเพราะว่าตอนนี้บรรดา
อา โอเค
ผู้ที่ให้บริการในเรื่องของการจัดส่ง
อา
อาหารต่างๆเขาก็จะมีโปรโมชั่น
ครับ ครับ
บางเจ้าก็สิบบาทใช่ไหมครับสิบบาท
สิบบาท บางทีก็ไม่คิดค่าขนส่งอะไรเลย
จะสั่ง
อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
เอ่อหรือว่าสั่งครั้งแรกได้ลดห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทก็มี
โอ้โฮก็ถือว่าเยอะอยู่อา
ใช่ฮะ แล้วก็ถ้าสั่งซื้อเยอะๆก็จะได้สะสมแต้มเอาแต้มมาแปลงเป็น
ครับ
ค่าบริการอะไรต่างๆก็ถือว่า ถือว่าผู้บริโภคก็ได้รับความสะดวกขึ้นแล้วก็ในแง่ของร้านอาหารเองก็ไม่ต้องไม่ต้องวุ่นวายอะไรไม่ต้องไปเซตเรื่องของ
ใช่ อา อา
การชำระเงิน
ครับ
ทำในเรื่องของอาหารให้ดีที่สุดไปแค่นั้นเอง
โอเคครับ
แล้วก็ไอ้เรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันเข้ามาช่วยเรื่องของร้านอาหารได้เยอะมากเลย
อา ครับ ในมุมมองตรงนี้
อ่า
โอเค
ใช่
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
อาจารย์เกษมครับ ในส่วนของมุมมองในเรื่องของการแข่งขันในธุรกิจร้านอาหารนะครับ ในยุค ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เท่าที่ อ่า พี่เสพได้ถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับ ในมุมมองเกี่ยวกับ อ่า ในเรื่องของการใช้พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ เรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียนะครับ ในกลุ่มของพวก Facebook นะครับ เข้ามาประยุกต์ใช้จนไปถึงส่วนของเรื่องของการขนส่งนะครับ ในไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แมน Foodpanda หรือเรื่องของระบบ e-payment อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมทำให้เกิดการแข่งขันในธุรกิจร้านอาหาร สี่จุดศูนย์ ต่อไปได้ครับ